สวัสดีครับมื้อนี้สิพาพี่น้องอั่นมาเบิงสวนบักม่วงหิมพานต์ครับ อยู่นาครับผม ปลูกไว้ประมาณสิบไร่ครับ ประมาณสอง สองร้อยสามร้อยต้นครับผม สิพาพี่น้องไปเบิงว่ามันต้นใหญ่ส่ำใดแล้วครับ ครับไปเบิงกันเลยครับ ครับ ตอนนี้เรากลับมาฮอดสวนแล้วครับ สวนณัฐพงษ์ฟาร์มครับ สวนมะม่วงหิมพานต์ครับผม นี่ครับพาพี่น้องเบิงครับผม แต่ก่อนบริเวณนี้เป็นที่นาครับ เป็นที่นาบ้านนี้เฮากะ มันปลูกข้าวครับ มันผลผลิตได้บ่ บ่หลายครับ ข้าวก็บ่เป็นราคานะครับก็เลยแบ่งแบ่งแบ่งที่นาครึ่งหนึ่งครับเฮ็ดเป็นสวนบักม่วงครับ ปรับปรับพื้นที่ครับผม นี่ครับ สิพาพี่น้องเบิ่งครับ ครับ นี่ ปลูก อันนี้ อันนี้เพิ่งปลูกครับ นี่ต้นน้อยครับ เพิ่งปลูก ครับ ตรงนี้เราปลูกได้ อันนี้ได้สามปีแล้วครับนี่ครับ ออกผลผลิตได้ เก็บผลผลิตสองปีแล้วครับนี่ สองปี ปลูกได้สองปีก็เริ่มให้ให้ผลผลิตแล้วครับ แต่ก็ยังบ่ทันได้หลายปานใดครับ นี่ครับต้นใหญ่แล้ว นี่สิพาพี่น้องไปเบิ่งครับ นี่ครับ ปุ๋ยครับนี่ เพิ่งใส่ปุ๋ยขี้ไก่ครับ ใส่ฝุ่นขี้ไก่เราก็บ่ต้องดูแลอิหยังหลายครับผม บ่ได้ดูแลหยังหลาย อันนี้ก็มียูคาครับ ยูคาก็ปลูก ครับ นี่ครับ ประมาณสองสามร้อยต้นครับ เนื้อที่สิบไร่ครับ นี่ เป็นที่นาทั้งเบิดครับบริเวณนี้ เป็นที่นาครับนี่ ต้นใหญ่แล้ว ปีที่แล้วนี่ก็ออกหน่วยครับ ออกหน่วย เป็นปีที่สองครับ ก็ได้ ได้บ่หลายครับผม นี่ครับผม พาพี่น้องเบิ่งครับ นี่ กับต้นใหญ่ มีต้นใหญ่ต้นน้อยปะปนกันไปครับ บางหม่องมันตายครับ บางหม่องมันตายเราก็ เอามาเสริมครับ ปลูกเสริม มันก็ต้นก็บ่ทันได้ใหญ่ส่ำหมู่ครับ นี่ครับเบิ่งทรงพุ่ม กำลังแตกยอด แตกยอดแตกใบ อันนี้ได้สามปีครับนี่ครับ อันนี้ได้สามปีปลูกได้สามปีครับ สามปี สามปีนี่ให้ผลผลิตแล้วเด้ครับ ให้ผลผลิตแล้ว นี่ครับพาพี่น้องเบิ่ง ครับ ตอนนี้ ทรงพุ่มอันนี้เราใส่ขี้ไก่ครับ ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ บ่ต้องดูแลหยังหลายครับ ระยะห่างกับประมาณ หกเมตรครับ สี่ถึงหกเมตร ระยะห่างครับผม ระยะห่างของร่อง ของคู่ครับ ระยะห่างของต้นก็ ประมาณสี่เมตรครับ ตรงนี้เพิ่งปลูกครับนี่ ตรงข้างหลังนี่เพิ่งปลูกครับต้นบ่ทันได้ใหญ่เท่าหมู่ครับนี่ อันนี้เพิ่งปลูก เพิ่งปลูกครับผม นี่เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งต้นใหญ่ ต้นที่ปลูกได้อันสี่ปีครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งครับ อันนี้สามปีครับ สามปี นี่เป็นที่นาทั้งเบิดครับนี่ เป็นที่นา เป็นที่นาทั้งเบิดครับพี่น้อง ครับ สิบไร่ครับเนื้อที่ ที่เรา ปลูกครับ นี่ครับข้างๆกับปลูกข้าวครับนี่เป็นที่นาครับ แต่ก่อนก็เป็นที่นาแบบนี้ครับ นี่ ข้างๆเป็นป่าข้าวครับ อันนี้สี่ปีครับนี่ นี่ อันนี้ได้สี่ปีแล้วครับ นี่ให้พี่น้องได้เบิ่ง ก็ออกผลผลิต ได้สามปีครับนี่ เก็บหน่วยละสามปีละครับรุ่นนี้ ครับ นี่ต้นใหญ่แล้วเป็นพุ่ม พุ่มใหญ่แล้วครับผมนี่ นี่ บ่ต้องดูแลหยังหลายครับ เฮาก็แต่งทรงแต่งพุ่มแต่งงา บ่ให้มันหนา ให้แดดส่องได้ครับแดดส่องเข้าฮอด เงามันครับ นี่ครับ นี่ อันนี้สี่ปีครับผม สี่ปี มีแบบหน่วยสีแดงก็มีครับสีแดง พันธุ์สีแดงแล้วก็พันธุ์สีเหลืองครับ ปลูกผสมกันไปครับ ครับ ปลูกหลายครับผม นี่ กำลัง กำลังงาม นี่ครับให้พี่น้องได้เบิ่ง นี่ครับ ปลูกไปหลายครับ ปุ๋ยก็ใส่บ่ทันได้ <laughs> ใส่บ่ทันได้ทั่วครับผม ใส่ได้บางส่วน ปุ๋ยขี้ไก่ครับ ครับ สี่ปีครับต้น ต้นนี้สามปีครับนี่ สามปี ได้ ออกหน่วยละสองปีละครับออกหมากออกผลละครับ นี่ ทั้งนี้ อันนี้ออกหมากออกผลละเก็บผลผลิตละสองปีละครับ อันนี้เก็บผลผลิตสามปีครับผมนี่ อันนี้ปลูกได้สี่ปีครับ มะม่วงหิมพานต์สี่ปีครับ ใหญ่ไวครับ ใหญ่ไวครับพี่น้องปลูกง่าย ปลูกง่าย เฮาก็ยกคู่ขึ้นครับยกยกร่อง ยกร่องเฮ็ดเป็นคือคันเทนาครับ คือคันนาเฮานี่ครับ ยกร่องปลูก เฮาอ่าเอาในมาเหน็บเลยครับเอาใน ปลูกโดยการเหน็บ เอาเมล็ดพันธุ์ เมล็ดพันธุ์นั่นเหน็บใส่อ่าร่องใส่คูเลยครับ เราบ่ได้อั่นเอาต้นพันธุ์มาปลูกครับ ถ้าเราเอาต้นเบี้ยต้นพันธุ์มามัน มันก็ปลูกได้คือกัน แต่ว่ามัน มัน มันฟื้น ฟื้นยากครับ ฟื้นยาก มันโต มันใหญ่ช้า สั่วมันสิฟื้นโต สั่วสิพักโตครับ พักต้น เราเอาในมาเหน็บแล้วมันขึ้นแป๊บเดียวครับ แป๊บเดียวนี่ มีแต่เอาในมาเหน็บเบิดเลยครับนี่ ครับพูนยาวสุดลูกหูลูกตาครับผม นี่ แต่ก่อนเป็นทีหน้าครับ ทีหน้า นี่ครับ สวนณัฐพงษ์ฟาร์มครับ สวนบักม่วงหิมพานต์ครับผม ครับ กะ ครับ นี่ครับ ครับสำหรับคลิปนี้กะ ฝากพี่น้อง กดแชร์กดไลค์ กด ซับสไครบ์ให้แหน่เด้อครับเด้อ <laughs> กด ซับสไครบ์กด ซับสไครบ์ ครับ นี่ครับ ครับคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ